กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับ วันนี้ขอนั่งแบบว่า <laughs> ยองๆสบายๆเลยนะครับ เพราะว่า คุณยายเขาทำอยู่ต่ำๆเลยนะครับ ข้างหลังนี่ขนมภาคใต้นะครับ คุณยายนี่ก็คือมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอหัวไทรนะครับ มาทำขนมลานะครับ ซึ่งหาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ วิธีการทำนะครับ ดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ แต่คุณยายบอกว่าถ้าคนไม่เคยทำนี่ยากมากเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าคุณยายขายขนมลาและวิธีการทำเป็นอย่างไรและราคาเท่าไหร่นะครับ ที่นี่นะครับ ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับลำลูกกาคลอง6ปทุมธานีครับผม ขนมลาคุณยายขนมลานะครับ นี่เลยขนมลาปักใต้ อร่อยจังหู้จากนครศรีธรรมราชนะครับ ขนมลากรอบนะครับ35 บาท โอ้ คุณยายขายที่นี่นานยังเนี่ย
มาบางทีก็ มาสักอาทิตย์หยุดสักอาทิตย์มาอีกแหละไม่ใช่มาประจำลูก
ไม่ได้มาประจำไม่แน่นอนนะ
อ่า
ถ้าใครมาต้องรีบกินเลย
มันไม่มีใครมาส่งนะลูก
นี่ขนมลา
ยายขับรถไม่เป็นนะลูก
<laughs>
ถ้าก็มาส่งก็ได้มาขาย ถ้าก็ไม่มาส่งก็ไม่ได้มาขายลูก
หมดหม้อไหมเนี่ย
ไม่หมดลูกหมดหม้อนี่วันพรุ่งนี้หมดแหละ
นี่ดูใส่ยังไงเนี่ยอ๋อใส่อย่างนี้ นี่นะ มันเป็นอะไรเป็นไข่ป่ะยาย
ไปลา
ไข่อะไรนะ
ลากระทะ อย่ามันติด
อ๋อ
อันนี้น้ำตาลจากกันลูก
น้ำตาลจาก
ครับผม
น้ำตาลจาก
เนี่ยมันแดงแล้วก็แดง
อ๋อ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
35 3 ถุง 100
ไม่ใช่อันเดียว35นะ
เนี่ยถุงเดียว
ถุงเดียวเนี่ย35
ครับ
3 อัน 100
ใช่3 ถุง 100
โอ้3 ถุงเนี่ย100
ได้
อ๋อนี่ร้านคุณยายเลยเนี่ย นี่เลย ขนมลา ขนมลานี่คือเขาเรียกลาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ลา
แล้วก็ม้วน
ทางใต้ก็เรียกขนมลา
อ๋อทางใต้เรียกขนมลาม้วนอย่างนี้
ใช่ ก็ชื่อมาขนมลา คนโบราณใช่ไหม
อ๋อ นี่ต้องวางให้มันกรอบก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ให้มันเย็นก่อนแล้วใส่
ให้มันเย็นก่อน อันนี้ทาอะไรก่อนครับเนี่ย
ทาไข่เนี่ยไข่แดงกับมัน
อ๋อทาไข่แดง ไม่ให้มันติดกระทะใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะ
แกแล้วไม่รู้ทำอะไรลูก อยู่อย่างเนี้ย ทำไมอื่นทำไม่เป็น
<laughs> อย่างอื่นทำไม่เป็น คุณยายบอกว่าทำเป็นแต่ขนมลาอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็นเลย
ใช่
ทำมากี่ปีแล้วยาย
ก็ทำหลายปีแล้วลูก
อ๋อ ยายเป็นคนนครเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่อยู่อำเภอหัวไทร
อ๋อ อำเภอหัวไทรนะ
ครับ
มันเป็นตะข่ายเลยนะ
เวลาเดือน10มันขายสมาคมปากใต้ลูกรู้จักไหมขายใต้ไหมอ่ะ สมาคมปากใต้
ถ้าสารทเดือน10นี่จะเยอะเลยนะ
ได้ ขนมลานะลูก เฮ้ยลูกตังหล่นแล้วนั่น นี่ตังหล่นแล้ว
ลูกค้าตังหล่นตังหล่น <laughs> ตังหล่นนี่นี่นี่ <laughs> ตังหล่นแหม
คนเราเสียใจใช่ไหมเพราะว่าตังหล่นเดียว
เออ
ถึงบ้านผัวตีตังไปไหนวะ
<laughs> เออ
ลำบากอะไรเรื่องนี้
ยากไหมม้วนน่ะ
นะ
ยากไหม
ยากคนทำไม่เป็นไม่เป็นหรอก
โอ้ไปวางไว้ตรงนั้น กี่อันเนี่ยในถุงอะ
5 อัน
5 อัน อันนี้ตักกันมากระบวยหนึ่ง แล้วก็มาใส่ ผมมันก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม
หายไปก็ประมาณครึ่งกระบวยนะ
ใช่
อันนี้มันเป็นอะไรเป็นไข่กับแป้งมะ
น่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลอะไรนะที่ว่า น้ำตาลจาก
ตามจาก
อ๋อมีเงี้ยงอย่างนี้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็ม้วนอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนก็ใช้เป็นไม้ใช่ไหม
อ่า
สมัยใหม่เราก็ไม่ต้องไปหาไม้ทำแล้วนะเอาเป็นในเนี่ย กลมๆนะ ขนมลานะครับโอ้โหสุดจริง วิธีการทำนะครับ อันนี้เลยเรามาดูป้ายกันเลยนะครับ ทุกคนเผื่อใครได้มาเจอได้มาอุดหนุนนะครับ ผมเนี่ยร้านแม่คล่องนะครับ หัวไทรนครศรีธรรมราชถุงละ35อร่อยจังหู้เนี่ย3ถุง100อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ขนมลาเหมือนกันเลย
ทำไมมันคนละอย่างอ่ะ
มันเคลือบน้ำตาลนอก
อ๋อนี่เคลือบน้ำตาลข้างนอก
ใช่
อันนี้ก็3 ถุง 100เหมือนกัน
3 ถุง 100 เหมือนกัน ใช่
เนี่ยถุงละ100โอ้โหถุงละ35 บาทนะ อันนี้ตังเม
จ้า
แล้วเป็นแผ่นอย่างนี้เหรอครับ
หาอย่างนี้
อันนี้เท่าไหร่35
35เหมือนกันเลย
โอ้ 35เหมือนกัน ขายดีไหมยาย
ขายได้พอได้
ขายได้นะพอได้นะ
นะ
แล้วนอกจากขายที่นี่ยายขายที่ไหนบ้างเนี่ย
อยู่ข้างบ้านมั่งบางทีก็ลงงาน
คือไม่แน่ไม่นอนเลย
นอน
<laughs> นอน
ไม่นอนไม่ได้
ไม่ <laughs> นอนไม่นอนไม่ได้โอเคอ่ะเข้าใจตามนั้นนะครับทุกคนนะ
คุณ นอนไม่ได้
ไม่นอนไม่ได้
เทศบาลวันนี้ลงทุกวัน
<laughs> อ่า แล้วตลาดนี้มีวันประจำไหม
ไม่ประจำ
จังหวะดีใครเจอนะก็รีบซื้อเลยเพราะว่าไม่ได้มาบ่อย
ไม่
นะ
ไม่มาบ่อยคนมาส่งไม่มี
ไม่มาบ่อยคนมาส่งไม่มี
ได้บางทีเขาอารมณ์ดีก็มาส่งอารมณ์ไม่ดีแต่ว่าลุงเมื่อก่อนมากับลุง
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยนี่ลุง แกไม่สบายแกผ่าตัด
เมื่อก่อนมากระลงนะตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าใครมาส่งก็ได้มาขายใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่
ถ้าไม่มีคนมาส่งก็ไม่ได้มาขาย
ไม่มาขายยายขับรถไม่เป็นลูก
ก็ ยายขับรถไม่เป็นยายบ้านอยู่ไหนอะ
อยู่นี่คลองแปด
อ๋อ
ธัญญะ
ของแปดธัญญา
ได้
ธัญญาลือลำลูกกา
ธัญญะ
อ๋อธัญญาก็ไกลจากนี่ดิ
ได้
นะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับขนมลานะครับนี่เลย คุณยายคล่องนะครับก็ ถ้าเจอก็รีบซื้อเลยนะไม่ว่าจะไปขายตรงไหนนะเพราะว่าคุณยายเขา ไม่มีวันที่จะประจำว่าจะขายตรงไหนขายยังไงนะครับ นี่นะแต่กรรมวิธีในการทำนี่นำไปฝากทุกคนเลยนะว่า ไม่ค่อยได้เห็นนะ ก็อยากจะนำลงคลิปสัก เรื่องราวหนึ่งนะเป็นขนมลานี่นะ กี่ก้อนนะอันนี้กี่แถวนะ ห้า
ห้าอันน่ะ
นี่ ห้าอันนะครับ นี่เลยก็วางกันอย่างนั้นนะเก็บได้กี่วันเนี่ย
ได้เป็นเดือน
เก็บได้เป็นเดือน
ได้ยิ่งเป็นแผ่นต้อง5 เดือนลูก
อ๋อเก็บได้เป็นเดือนๆเลยนะครับเนี่ย
เอาแม่ลูกหยิบมาเลยลูกจะเอาอะไร
หยิบเอาเลยลูกนะจ่ายตังค์ด้วย <laughs>
หยิบเลยลูกยายใส่ถุงให้ รับลา ลาลูก อนุลานิ่ม ลากรอบ ลานิ่ม
อืม
หยิบมาเลยลูกเอาเนื้อลูก ใช่ใช่ อะไรแม่ใส่ก็ได้ลูก
อันนี้รวมกันไอ้นู้นไอ้นี้ไอ้นี้รวมกันได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ ได้ขอบคุณนะลูก
เอาหลายๆอย่างเลยว่าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็รวมให้ได้สามอย่างก็ร้อยเดียว
รวมได้ไหมรวมได้ลูก
อ่า
ได้ได้
อ่า
เดี๋ยวยายใส่ถุงใหม่ให้ลูก
นี่เลย
เอาหยิบไปเลยลูกจ้า ใส่ได้ลูก
แจ่มเลยนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับถ้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนเองนะครับ ppfoodstory นะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ อย่าลืมนะครับ สุดท้ายอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ถ้าเจอร้านนี้แบบนี้ที่ไหนนะครับ โดยเฉพาะคุณยายคล่องเนี่ยนะก็นั่งทำอยู่ในคนเดียวนะครับ ก็สามารถอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ขายไม่ได้แพงนะครับ3อย่างก็100 เดียวนะครับ1อย่างก็35 บาท มีทั้งกะละแมมี ร้าน อะไรไม่รู้อะนะตามนั้นนะครับผมก็น่าสนใจนะครับผมทุกท่านนะครับ ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ